วันนี้คุณลุงผู้ปกครองใจดี จะพามีไมตรีไปทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ และแน่นอนว่าต้องเป็นร้านที่วีลแชร์ไปได้ ก่อนไปคนขับขอตามหากาแฟก่อนนะคะ
เอ๊ะหรือว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้
โห ร้านที่เคยมาทานบ่อยๆหายไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีนกแก้วเป็นเพื่อนคู่ใจ นุชกาแฟ ไปที่ไหนก็ต้องหากาแฟดื่มก่อนนะคะ และแล้วก็ถึงที่หมายแล้วค่ะ คุณลุงผู้ปกครองจัดมีไมตรีให้เข้าที่ แล้วก็พร้อมลุย วันนี้เรามาทานอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าร้านโอชิเนระยองค่ะ ตอนทำช่องใหม่ๆเคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้ว หน้าร้านจะจัดสวนน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวอาคารของร้านเนี่ยก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกัน และที่สำคัญวีลแชร์มาได้ เพราะว่ามีทางลาดสำหรับวีลแชร์นะคะ สบายมากเลย ถึงแม้ทางเข้าร้านจะมีสเต็ปเล็กๆ แต่ว่าเราเข้าได้สบายมาก ร้านโอชิเนระยอง ตกแต่งแบบญี่ปุ่นเบาๆ ญี่ปุ่นยี่ใจ น่ารักดีค่ะ ที่สำคัญคือตัวร้านสะอาดสะอ้าน โต๊ะที่นั่งต่างๆก็มีมากพอสมควร จัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็น่านั่งน่าทานมากค่ะ สำหรับเราที่มากับวีลแชร์ ก็ได้โต๊ะนี้นะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะประจำ
สองตัวเลยค่ะ
แล้วก็สะดวกสำหรับเรามากเลย แต่ว่ายังมีไมตรีต้องเอาเก้าอี้ออก2ตัวนะคะ
ต้องเอาออก
ขอบคุณการ support บริการที่ทำน่ารักทุกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ระดับของโต๊ะนั้นพอดีกับวีลแชร์เป๊ะเลยค่ะ ร้านโอชิเนระยอง เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่คุณลุงผู้ปกครองกับมีไมตรีมาหลายครั้งแล้วนะคะ เราจะได้รับ QR code แบบนี้เพื่อสั่งอาหารค่ะ วันนี้มีใจอยากทานชาบูด้วยค่ะ ก็เลยสั่งหม้อชาบูมาด้วย ราคา 550 บวกบวก สรุปแล้วจ่ายคนละ 700 บาทโดยประมาณนะคะ แต่จะมีอีกราคาหนึ่ง 1150 บวกบวก ถ้าสายเนื้อแล้วก็ลุยค่ะ แต่บ้านเราไม่ได้ทานเนื้อค่ะ 550 บวกบวก น่าจะพอดีลงตัวสายแซลมอนสายปลาดิบ มาร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีไมตรีกับคุณลุงผู้ปกครอง ทานอย่างไรก็สั่งอย่างนั้น ก็เลยดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่เนอะ อายุมากกันขึ้นแล้วนะคะ ก็ต้องพอประมาณนะ ถึงแม้จะเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเราก็ทานแค่พออิ่มค่ะ หลังๆมานี้มีกฎกติการะหว่างเราค่ะ คือต้องแยกกันสั่ง ไม่สั่งเผื่อกัน ใครทานอะไรก็สั่งแค่นั้นเลย วิธีการนี้ก็เมื่อทานเสร็จก็จะสบายตัว อิ่มพอดีไม่จุกนะคะ อาหารที่ร้านโอชิเนอร่อยทุกจาน มีไมตรี confirm มีไมตรีก็ตบท้ายด้วยซุปค่ะ หันไปเจอเมนูนะคะ มีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานด้วย แล้วแต่จะสั่งมาเพิ่มนะ
กินไอติมกันไหมคะ
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่กินเหรอ
และคนที่บอกว่าไม่กินไอศครีมก็นำไปแล้วจ้ะ ไอศครีมนี้มีให้ลูกค้าบุฟเฟ่ทุกท่านคนละ1ถ้วยค่ะ ก็นั่งเล่นนั่งย่อยกันไปแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ชำระเงินออกจากร้านแล้วค่ะ มาถึงนาทีนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ร้านโอชิเนระยอง วีลแชร์มาได้ชัวร์ๆค่ะ ไปลองความอร่อยกัน 25 สาขาทั่วประเทศได้นะคะ โฆษณาขนาดนี้คือเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินเองนะจ๊ะ ลานจอดรถของร้านโอชิเนก็ดีมากๆเลยค่ะ พื้นราบเรียบสะดวกสบายมากเลยค่ะ กลับขออาศัยร่มเงาจากอาคารข้างๆเพื่อขึ้นรถหน่อยนะคะ ทานอิ่มแล้วก็หลั่นล้าสบายใจ แต่ขอไปเดินย่อยอีกนิดนึงนะคะ เรามากันที่แมคโครสาขาระยองค่ะ เป็นที่ที่มากี่ครั้งที่จอดรถคนพิการก็ว่างให้ตลอดเลยค่ะ ขอชื่นชมการจัดการที่ดีนี้จากใจจริงเลยนะคะ คุณพี่ในเครื่องแบบก็ทำงานอย่างแข็งขัน อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยดีเยี่ยม วันนี้นอกจากจะมาซื้อของแล้ว ก็มาพบเพื่อนด้วยค่ะ ทราบมาว่าคุณชมพูมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ ก็เลยตามมาเซอร์ไพรส์ เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีต่อใจมีไมตรีมากเลยค่ะ ก็สะสมไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่เรียกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆก็สะสมกันไป และวันนี้ก็ไม่มีคิวไปที่อื่นแล้วค่ะ กลับบ้านเราโลด ใช้เส้นทางธรรมชาติมามองสีเขียวให้เต็มตาก่อนเข้าบ้านค่ะ ขอบคุณทุกเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีไมตรี Channel ทั้ง2ช่องทางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ